โอเค พนมมือกลางอกสามรอบลมหายใจโยคีค่ะ หายใจเข้าท้องพองค่ะ หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าค่ะ และหายใจออก หายใจเข้าท้องพองค่ะ หายใจออกท้องแฟบ จากนั้นวางแขนข้างลำตัว หายใจเข้าก้มลงยืดแผ่นหลังส่วนล่างพนมมือ คล้องแขนแนบหลังหูไว้ อ่า หายใจเข้า วาดมือพนมสูง เยี่ยม ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลังสวยมากค่ะ หายใจออกถลาลมลงมา วางมือไว้ที่พื้น และวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกยื่นขาซ้ายออกไป วางหลังเท้าราบ ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่านับหนึ่ง เก็ต เก็ต มือว่าข้างลำตัวลงอ่าอย่างนั้นแหละนับสองเยี่ยม นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหน้าไปคู่ขาหลัง พร้อมดันหัวไหล่ลงต่ำสู่ท่า สุนัขแลลง นำเข่า อกและคางวางพื้นก้อนโด่ง กั้นลมหายใจ หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัว สู่สุนัขแหลกขึ้น จิกไปเท้าโด่งสะโพกสูง สู่ท่าสุนัข แหล่ลง หายใจเข้ายกขาซ้ายไปไว้ด้านหน้าระหว่างมือ วางหลังเท้าราบ ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิด ตา มองต่ำ ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหลังมาคู่ขาหน้า พร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าพนมมือคล้องแขนแนบหลังหู วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกพนมมือกลางอก วางแขนข้างลำตัว หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างคล้องแขนแนบหลังหูวาดมือพนมสูง เยี่ยม ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกยื่นขาซ้ายออกไป ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตา มองต่ำ ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหน้าไปคู่ขาหลัง พร้อมดันหัวไหล่ลงต่ำ สู่ท่า สุนัขแลลง นำเข่า อกและคางวางพื้นก้อนโด่ง กลั้นลมหายใจ หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัว สู่สุนัขแลขึ้น จิกปลายเท้าโด่งสะโพกสูง สู่ท่าสุนัขแลลง หายใจเข้ายกขาซ้ายไปไว้ด้านหน้าระหว่างมือ วางหลังเท้าราบ ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็ม ยกขาหลังมาคู่ขาหน้า พร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าพนมมือคล้องแขนแนบหลังหูไว้วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออก พนมมือกลางอก วางแขนข้างลำตัวลาดวัน หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างคล้องแขนแนบหลังหู วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกยื่นขาซ้ายออกไป วางหลังเท้าราบ ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มนะคะยกขาหน้าไปคู่ขาหลังพร้อมดันหัวไหล่ลงต่ำสู่ท่าสุนัขแลลง นำเข่า อกและคาง วางพื้นก้นโด่งกลั้นลมหายใจ หายใจเข้าสไลด์เลื่อนลำตัว สู่สุนัขแลขึ้น จิกไปเท้าโด่งสะโพกสูง สู่ท่าสุนัขแลลง หายใจเข้ายกขาซ้ายไปไว้ด้านหน้าระหว่างมือวางหลังเท้าราบ ดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลัง หมุนหัวไหล่เปิดอก บีบสะบักเข้าหากัน ศีรษะเชิดตามองต่ำ ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหลังมาคู่ขาหน้า พร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าพนมมือ วาดมือพนมสูง ดันสะโพกไปด้านหน้า และดันลำตัวมาด้านหลัง หายใจออกพนมมือกลางอกวางแขนข้างลำตัว หายใจเข้า